สีขาวขึ้นม้ามาแล้วครับ ฝั่งสีแดงเดินเม็ด สีขาวขยับโคน ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวจึงทิ่มสูงนะครับ ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวขยับโคนครับ ฝั่งสีแดงเอาโคนเข้าไปรับ สีขาวขึ้นเป็นเบี้ยสูงถาวร ฝั่งสีแดงเตรียมแก้เบี้ยสูง สีขาวจึงขยับเรือครับ ฝั่งสีแดงขยับเรือเหมือนกัน สีขาวเดินโคน ฝั่งสีแดงขยับเรือมาอีกหนึ่งช่อง สีขาวนะครับ ขึ้นม้าโยงขวา ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยคู่ริม สีขาวขยับขุนนะครับ ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยไล่ม้า สีขาวใช้เบี้ยนอกกินเข้าเบี้ยใน ฝั่งสีแดงกินอีกเช่นกันไล่ม้า สีขาวจึงเอาม้าหลบออก ฝั่งสีแดงกินอัดม้าเข้าไป จากนั้นเบี้ยขาวจึงกินม้าครับ ฝั่งสีแดงทิ่มขึ้นไปผูก สีขาวครับผมเดินเบี้ย ฝั่งสีแดงเอาเรือไปจับกิน สีขาวจึงใช้เรือไปผูกครับ ฝั่งสีแดงใช้เรือไปสกัดไว้ สีขาวเอาโคนขึ้นมา ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวใช้โคนอีกที ฝั่งสีแดงซ้อนเรือ สีขาวจึงถอยม้าครับ ฝั่งสีแดงขยายม้าจับเบี้ย สีขาวจึงทิ่มเบี้ยครับผม ฝั่งสีแดงครับถอยม้ากลับ สีขาวกินนะครับ สีแดงกิน สีขาวจึงขึ้นม้า ฝั่งสีแดงขยับโคน สีขาวเดินโคนนะครับ ฝั่งสีแดงถอยเรือหลบ สีขาวหงายเบี้ยแล้วครับ ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวเอาม้าตามเข้ามาครับ ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวจึงเดินเบี้ย ฝั่งสีแดงครับผมเลือกที่จะกินม้า สีขาวใช้เรือกิน สีแดงได้กินเบี้ย สีขาวจึงใช้เรือครับกันด้านหลังไว้ ฝั่งสีแดงเดินเม็ด สีขาวเอาโคนตามเข้ามา ฝั่งสีแดงกินตัด สีขาวใช้เบี้ยกินหงาย เรือสีแดงขยับหลบ สีขาวถอยเบี้ย ฝั่งสีแดงขยับเม็ด สีขาวครับผมขยับหลบ ฝั่งสีแดงเอาเม็ดไปต่อเบี้ย เบี้ยขาวนะครับกิน สีแดงใช้ม้าโต้ตอบ สีขาวกินครับ ฝั่งสีแดงใช้โคนกิน สีขาวเดินเม็ด ฝั่งสีแดงเอาโคนกินอีกที สีขาวใช้โคนกิน ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวใช้เรือครับไปจับเบี้ย สีแดงเอาเรือมากันลุก สีขาวกินลุก สีแดงถอยหลบ สีขาวเอาโคนเข้ามา ฝั่งสีแดงถามต่อเรือ สีขาวจึงกินลุกครับผม ตานี้สีแดงไม่ยอมเสียเรือครับ จึงขยับขุนหลบ สีขาวจึงตีลุกครับ สีแดงถอยลง และสีขาว ลุกจน